สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่ผู้สู่คนพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องฝนตกเบิดคืนจ้าจนฮอดเช้า อากาศทางใดเป็นจังใดแน่นอค่ะฝนตกบ่ค่ะ ได้ยินว่าพายุเข้าได้จ้า ก็ให้ระมัดระวังเด้อค่ะไปไสมาไสขับรถให้ระมัดระวังจ้า เดินทางไปไสก็ได้ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะบ่ว่าถนนสิมื่นก็ให้ระมัดระวังจ้าด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ทางนี้ก็โอ้ยน้ำไหลพี่น้องน้ำหลากมาแล้วจ้า น้ำจะมาตามคลองตามหนองจ้าตามลำกะแทดตอนนี้ก็เราปลากำลังขึ้นคนกำลังหาปลาหลายจ้า ก็สิดีแน่ก็ได้แต่ปลานี่ล่ะจ้าได้กินเนาะค่ะช่วงนี้เนาะ คลิปนี้สาบนากะมีตัวเลขมาฝากมาตอนคือเก่าละจ้า อย่าลืมเด้อค่ะผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังหรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่อง สามารถแอด ไอ ดี ไลน์มาเว้ามาฝากมาตอนตาม ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวของสาบนาได้เลยจ้า บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณความฝันเนาะค่ะมาแบ่งปันกันได้ คลิปนี้นะคะสาบนามีแนวทางจากมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดี มาฝากมาตอนคือเก่าจ้า งวดว่างหันหลุดพี่น้องจ้า หลุดคักหลุดแน่จ้า กะงวดนี้ก็ตามต่อเนาะค่ะเป็นสูตรหวยคำนวณเด้อค่ะ บนอย่างเดียวบนแก่นๆทางมาชัวร์เก้าเก้า เขางวดเว้นงวดอยู่นี่แหละจ้า ก็ให้จอบให้ซ้อมให้จับตาแนมเด้อค่ะสำหรับชมรมคนรักตัวเลข เพิ่นก็ยังฟันเลขวิ่งมาให้ตัวเดียวเม็ดเดียวโคโลคือเก่าจ้า สำหรับตัวเลขมาชัวร์เก้าเก้าเป็นตัวเลขบอกบุญเด้อพี่น้องจ้า ร่วมสร้างร่วมแปลงจ้า ทางวัดทางวาเพิ่นขาดทุนทรัพย์ยังหลายอยู่จ้า เดี๋ยวสาบนาจะปักหมายเลขบัญชีนะคะ บอกบุญทางวัดนะคะโอนเข้าทางวัดได้โดยตรงจ้า งวดนี้เพิ่นก็ได้มาฝากมาตอนเราเด้อค่ะสำหรับมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้นำแน่จ้า ในงวดวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาแบบนี้จ้า หลักร้อยมีศูนย์มีสองมีหก หลักสิบ มีหกมีเจ็ดจ้า หลักหน่วย เพิ่นให้แปดกับสามเด้อค่ะ บนนี่เพิ่นให้เด่นเจ็ดจ้า ล่างเด่นแปดเด้อพี่น้องจ้า สำหรับเลขส่วนตัวที่เพิ่นชอบ มีสอง เจ็ด สามจ้า เดี๋ยวงวดนี้สาวนาจะขออนุญาตจับตัวเลขของเพิ่นให้เด้อค่ะ คือจับหลักหน่วยและหลักสิบใส่กันจ้า ถ้าจับใส่กันก็จะได้ประมาณนี้เด้อค่ะ เลขจะมีแค่สี่คู่ มีหก แปด หก สาม เจ็ด แปด เจ็ด สาม เลขกะจะมีประมาณนี้จ้า แล้วก็ผู้ใดมักหลักร้อยภายในสามตัว ให้วินซื้อเอาเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นเขียนหลักโนหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย เพิ่นเขียนให้เบิ่งค่ะ ผู้ใดมักหลักใดจัดเลยจ้า สาวนาก็ขออนุญาตจับให้คือสี่หางนี่จ้ะกะลองเบิ่งจ้าไปกลับน้ำเด้อพี่น้อง บนอย่างเดียวจ้า บนแข็งๆ จับตาเนียมค่ะ มาชัวร์เก้าเก้าบ่ธรรมดาจ้ะ แต่งวดวังหันหลุดกะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ เป็นสูตรหวยคำนวณเนาะ กะย้ำเหมือนเดิมค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอ กะยังเป็นแนวทางอยู่คือเก่า ถ้าบ่ผู้ใดบ่มัก สามารถเลื่อนผ่านได้เลยจ้า สาบานนะกะบ่รู้ดอกค่ะ ทั้งเซียนหลายๆเซียนเพิ่นกะบ่รู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใด เพิ่นเฮ็ดเป็นสูตรหวยคำนวณ เป็นแค่แนวทางจ้า งวดบางหันออกหกหกกะ โอ้ยเป็นลมอยู่หลายรอบอยู่หลายตลบอยู่จ้า ถ้าเลขออกมาเบิ่นเป็นจังสี่เลยจ้า กะตามนี้จ้า สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องผู้ใดที่สนใจตัวเลขของมาชัวร์เก้าเก้าอยู่ กะตามนี้เลยจ้า แคปหน้าจอไว้พี่น้องจ้า แล้วก็ไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเนาะค่ะเนาะ แต่ว่างวดนี้ก็เลขงามคือเก่าพี่น้อง พิจารณาเบิ่งพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสาวบานาจะทวนตัวเลขอีกครั้งหนึ่งจ้า ตามหลักเลยเด้อพี่น้อง มีหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย หลักร้อยในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาชัวร์เก้าเก้า เพิ่นให้หลักร้อยมามีศูนย์ มีสอง มีหกจ้า หลักสิบ มีหกกับเจ็ดเด้อพี่น้องจ้า หลักหน่วย แปดกับสามจ้า แต่ว่าบนนี่เพิ่นเพิ่นให้เด่นนี่มาที่เจ็ด เด่นเจ็ดก็คือวิ่งเจ็ดละจ้า สำหรับเลขล่างเพิ่นให้เด่นแปดก็วิ่งแปดจ้า เลขล่างผู้ใดมักก็จับคู่เอาเด้อค่ะ สำหรับเลขชอบส่วนตัวทางมาชัวร์เก่าๆเพิ่นให้มาสอง เจ็ด สาม อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเพิ่นเด้อค่ะ เลขที่เพิ่นมักเพิ่นจับให้หางเดียว แต่สาบานาสิวินให้ค่ะ เป็นตัวเลขหลักสิบและหลักหน่วย สิจับให้แค่สี่หาง บนอย่างเดียวให้ไปกลับนำเด้อพี่น้อง มีหกสาม กระจับหกสาม หกแปด เจ็ดแปด เท่ากับเจ็ดสามจ้า เลขก็จะมีประมาณนี้ให้ไปกลับเอาเด้อค่ะ มักกะไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้พี่น้องจ้า คู่มือนี่หมุดกีดินกันยากยากจ้า ตัวนี้ก็บ่ได้ตัวนั้นก็บ่ได้ ก็ให้ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้อยู่จ้าค่ะแม่นจับผัดจับผูก็สิบ่แม่นบ่แน่เด้จ้า รางวัลที่หนึ่งผัดสิว่าเด้เนาะ เอาจ้า มักคลิปนี้กดแชร์ออกไปในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แน่ ผู้ลางคนก็ว่าบ่เห็นคลิปสาวบ้านนา แต่สาวบ้านนาลงคู่มือเด้อพี่น้องจ้า ลงทุกวันจ้า ให้กดแชร์ออกไป ก็ตามนี้จ้า ผู้ใดมีแนวทางเด็ดๆดีๆดังๆอย่าลืม แบ่งปันในช่อง เอส ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยจ้า คลิปนี้สาวบ้านนากะจะฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวบ้านนาขอพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข้า สาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองคลิปนี้ไปละจ้ะ สวัสดีค่ะ